สวัสดีครับ FC แฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งที่รักและเคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้ครับมีข่าวดีมาบอกพี่น้อง เมื่อไม่กี่นาทีมานี้ครับผม ทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ ได้เคลื่อนไหวแล้วพี่น้อง ยอดกฐินครับ เพิ่นแจ้งยอดกฐินมา มีสิ่งที่ทุกคนรอคอยครับ มื้อนี้ครับ ได้ฮู้แล้วพี่น้อง ทางพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ ได้โพสต์ว่าจังซี่พี่น้อง ยอดกฐินปีนี้ครับ ยอดกฐินปีนี้ ยอดกฐินที่พ่อพ่อแม่แม่ FC ร่วมทำบุญในงานบุญกฐินวัดหนองคู 1 พฤศจิกายน 2567 ครับ รวมเป็นเงินทั้งหมด แต่พี่น้องฟังกันดีนะครับเด้อ 1,578,325 แต้ม ไม่รวมยอดตักปลากับอั่งเปา ไข่ปลานะพี่น้องเนาะ 93,279 แต้ม แล้วก็ยอดอั่งเปา 30,000 ถ้วน แล้วก็ทางพ่อเอกแม่หน่อยครับ ก็ได้ขออนุโมทนาบุญมาในครั้งนี้ด้วย ขอให้ทุกท่านร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเทอญ ว่าซั่น ก็หลังจากโพสต์นี้ผ่านไปครับ มีคนกดไลค์แล้ว 8,600 ไลค์ คอมเมนต์ 2,300 แชร์แล้ว 347 ครั้งครับ ถือว่าสุดยอดแฮงพี่น้อง คอมเมนต์ 2,300 ครับ ซึ่งในคอมเมนต์นี่ก็ทางบอสโจเนาะ ก็ได้มาสาธุครับ สาธุบอสโจ ยมนินทร์ หรือเป็นพ่อฮักแม่ฮักเนาะ ลุงสวัสดิ์ หรือหลายๆ ท่านครับเนาะ FC พ่อพ่อแม่เนาะ ก็ร่วมอวยพรอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยครับผม ถือว่า นี่ยังบ่รวมนำ ยังบ่รวม เงินที่ทางวัดเลยครับ ทางวัดที่เพิ่นทำบุญมาทางวัดเนาะ อันนี้เฉพาะยอดกฐิน ยอดกฐินที่เอฟซีแฟนคลับเนาะ ได้ร่วมทำบุญที่บ้านแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งครับผม อันนี้เฉพาะยอดกฐินที่อยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับผม คือ 1,578,325 แต้มครับผม ก็ปีที่แล้วก็ถือว่า ปีที่แล้วมีคนหมานนำเลยพี่น้อง หมานนำยอดกฐินเนาะ ยอดบุญ ปีที่แล้วนี่เพิ่นเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญผ้าป่าหรือหยังนี่แหละเนาะ ผมก็จำบ่ได้ ที่ว่าแม่หน่อยก็ถืกหลายอยู่เด้พี่น้อง ปีที่แล้วเนาะ เพิ่นได้โชคได้ลาภนำยอดกฐินบ้านน้องอิงนี่ อู้ หลายครับ ปีที่แล้วครับ ซึ่งปีนี้ก็ทุกคนก็รอคอยครับ รอคอยว่ายามใดเนาะพ่อเอกแม่หน่อยสิได้แจ้งยอดกฐินว่าได้จักบาทเนาะ ซึ่งมื้อนี้แหละครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีพี่น้อง กับพี่น้องก็เตรียมปากกาจดไว้ครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภเนาะ บ่แน่พี่น้อง บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง บุญกฐินเนาะ เพราะว่าผู้ใดได้เฮ็ดบุญกฐิน ได้ทอดบุญกฐิน ได้เฮ็ดบุญกฐินนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาครับ มันเป็นบุญใหญ่ไหมพี่น้อง บุญกฐินเนาะ บุญใหญ่ แล้วก็ได้ข่าวว่าพ่อเอกสิเฮ็ด 3 ปีครับพี่น้อง บุญกฐินเนาะ ซึ่งปีหน้าก็สิจ้างสาวน้อยคือเก่าพี่น้อง วันที่ 30 ตุลาคมครับผม ซึ่งก็เป็นบุญกฐินอีกปีหน้าครับ แล้วก็จ้างสาวน้อย อยู่หม่องเก่านั่นแหละ อยู่วัดบ้านหนองคูคือเก่าพี่น้อง ถือว่าหลายเนาะครับเนาะ ถือว่ายอดกฐินปีนี้ถือว่า 1,500,000 นี่ถือว่าโอ้ บ่ธรรมดาพี่น้องเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีเนาะ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋ง กับแม่หน่อยพ่อเอกนะครับเนาะ ซึ่งเอฟซีแฟนคลับก็ถือว่าต้องขอบพระคุณ งานนี้ก็ต้องขอบพระคุณเอฟซีแฟนคลับเนาะ ทั่วประเทศครับเนาะ ที่ได้ร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ กับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งครับผมเนาะ บ่ว่าจะเป็นบางคนก็อยู่ต่างประเทศนะครับเนาะ เพิ่นก็โอนมาลัยมาให้ โอนมาทำบุญนะครับเนาะ ซึ่งก็หลายครับ ถือว่ายอดปีนี้ถือว่าหลายครับ 1,578,325 แต้มพี่น้อง สุดยอดครับผม เอา มื้อนี้ก็แจ้งข่าวพี่ข่าวน้องส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมีหยังข่าวหยังดีๆ ก็สิมาบอกพี่บอกน้องคือเก่าครับผม มื้อนี้ต้องอำลาพาจากไปก่อนครับผม ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ